โอเคจัดการไปเลย โอเคจัดการไปรัวๆชูนิ้วก่อนชูนงชูนิ้วว่าเราไม่ได้ปาดนะ และไอ้มุก มันเห็นแล้ววะมันเห็นวะ อ้าวแล้วครับผมขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะเจ๊ก็นี่ครับผมฮีโร่เพชรโอ้ยช่วงนี้อากาศร้อนๆเนี่ยเบื่อแล้วความร้อนอยากต้องการความรัก ไม่คมเลย <laughs> โอเคทุกคนวันนี้ผมก็จะมาพูดคำว่าเดี๋ยวนะ โอเคเดี๋ยวนะ เพราะว่าเมื่อหลายอาทิตย์แล้วผมแบบเคยไปเจอผู้เล่นคนหนึ่งนะว่าพูดว่าเดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> มันรู้สึกปั้นดีนะเออก็เลยจะลองมาพูดมั่งแล้วก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์มานะว่าพี่ลองเข้าไปพูดว่าโอเคเดี๋ยวนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าผมจะหาเมนนั้นเจอหรือเปล่านะ เพราะว่าแบบ คอมเมนต์เยอะมากเลยถ้าเจอก็จะขึ้นให้นะ โอเคถ้าไม่ขึ้นให้แสดงว่าไม่เจอขอโทษด้วยนะครับแต่ขอบคุณนะครับผมที่คอมเมนต์มานะว่าให้ทำอะไรนะโอเคมาทำให้ดูเลย แต่เอานักล่าค่าหัวไปวันนี้ นี่คนขอมาเยอะ <laughs> แม่ขอแต่แฝงกันเลย ขอลูกเรือบ้างโอ้คนเล่น สองพันกว่าคนนะ มาวันนี้ไม่แน่ใจว่า rank ต่อไปจะเป็น rank Diamond เอ้ยไม่ใช่ Master หรือเปล่า ก็ลองเล่นดู โอเควันนี้แต่งตัวซะน่ารักเลย มาเริ่มเกมกัน มาเริ่มเกมพอดี เฮ้ยสีทับทิมแดงคุ้นๆนะเนี่ย ไม่เอานะเฮ้ยอย่าเจอคนโหด เห็นว่ามีอุปกรณ์เสริมใหม่มานะแต่ผมคอมเมนต์ไปเมื่อวานว่ามีอุปกรณ์เสริมใหม่มาแต่มันยังไม่เห็นมีเลยนะน่าจะเข้าวันที่หนึ่งหรือเปล่า โอ้ my god เจอพี่เข้า เอ เอส อาร์ กินศพอีกแล้ว <laughs> มาดาบแดง โอเคไหวเปล่าวะ อู้ตัวไม่ตัวไม่
ทุกอย่างมีราคา
ขอนักล่าแล้วกันนะตัวไม่โกงอยู่นะทำเป็นเล่นนะ โกงโกง นักล่าก็จะแพ้ทางพวกกับไอ้กับดักเออ เป็นกับฉลามนะบักฉลาม โอเคล็อกม่วงว่ะ ไอ้ม่วงนี่แต่งชุดเหมือนเราเลย โอเค ดับไฟเร็ว ขอม่วงก่อนนะ สวัสดีจ้ะ โอเค อีกตัวมันอยู่ในท่อหรือเปล่า โอเคไม่รู้ว่ามันอยู่ในท่อหรือเปล่านะ อ๋ออยู่ตรงห้องนี้ โอ้ประตูปิดว่ะ โอเคจัดการไปเลย โอเคจัดการไปรัวๆ จัดการไปนะ มีคนดูกล้องอยู่ โอเคปิดปฏิกรณ์เดี๋ยวมันก็มากดเชื่อผมไหม ชูนิ้วก่อนชูนงชูนิ้วว่าเราไม่ได้ปาดนะ และไอ้ม่วงยังอยู่ปะศพไอ้ม่วงเนี่ย ไม่อยู่แล้ววะ เอาแล้วบักกะห้ามเอ้ย ระเบิดได้ไหมเนี่ย ขาวยาระเบิดชนะเนี่ย เอ้าชนะ เอ้า <laughs> เอ้าชนะ โอเคจ้า โอ้พี่ข้าวเป็นไอ ไออะไรวะอยู่รอดเออ เอ้า <laughs> ขอบคุณครับ ปาดนะกล้องไง สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่ผมไม่เด้งอะทุกคน เออผมว่าทำไมตอนอัดคลิปไม่มันไม่ให้ปรับวะ เอ้าไม่ไม่เด้งทุกคน ฮัลโหล test ตอนนี้เพิ่งสี่นาทีเองเออผมไม่รู้ว่าไม่บั๊กหรือเปล่าไงเมื่อกี้ไม่ได้คุยกันด้วย มานักล่าต่อเลยเรา ขออีกตาแล้วกัน แต่ใจวิววิวเหมือนกันถ้าไปเล่นอีกแพ้ล่ะ <laughs> ไม่รู้ครับลุยครับผม อย่างนี้มันต้องถอน เฮ้ยไม่บั๊กหรือเปล่านะ เมื่อวานนะผมเห็นแบบมี เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าพี่ไมค์มันบั๊กหรือเปล่าแต่ผมไปถามแอดมินมาให้แล้วแอดมินบอกว่าแก้ไขแล้วนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เนี่ยแมวเวทมนต์ มาครับขอนักล่าอีกตาแล้วกันนะเพื่อ เออจิตวิญญาณที่สมบูรณ์ มา โอเค เฮ้ยเอาไม่มีนักล่า ตายแล้วนินจาก็ได้ไป ตัวที่โหดที่สุด สองสองอันดับแรกของผมเลยนะนินจากับนักล่า แบ็คแจ็คขอขอผ่านก่อน ไม่มีนักล่าเฉยเลย ไอเราก็หวังดีใจนะ โอเคเดี๋ยวเราเปิดสีอะไรก่อนไม่มีหมอด้วย แต่มีปอบอ่ะดิ ไอ้ม่วงมุดท่อว่ะ โอเคม่วงมุดท่อว่ะ ไอ้ม่วงมุดท่ออ่ะ ไอ้น้ำตาลปอบแน่เลย เพื่อนผมปาแล้วหนึ่ง โอเคน่าจะน้ำตาลอะน้ำปอบ น่าจะน้ำตาลไม่บักว่ะ ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหล ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ไม่บักก็ดิ ทุกคนโหวตน้ำตาลน้ำตาลเป็น ไม่บักแล้วผมจะเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคได้ไง น้ำตาลไปก่อน โอ้ยน้ำเงินไปแล้วเว้ยแล้วจะเล่นกับใครวะเนี่ย <laughs> โอ้ยไอ้น้ำตาลปอบ โอ้ my god เหมือนไอ้เหลืองจะรู้ด้วยนะผมบทอะไรใช่ไหมไอ้ตัวมุดท่ออ่ะไอ้ไอ้ม่วงดิมุดท่อไปเอาไอ้เขียวก่อนแล้วเว้ย ไอ้น้ำตาลปอบ ไปโหวตน้ำเงินออกอะแล้วฉันจะเล่นยังไง เราก็ต้องปาดเทียตัวสองตัวแล้วผมว่า เราคุยกันไม่ได้ผมรู้สึกแบบ ยังไงอะไม่เต็มร้อยไม่เต็มร้อย เพราะเราไม่ใช่เบอร์ดี้ โอเค ไม่ทันแล้วเว้ย เฮ้ยใครมันกินศพวะ น้ำตาลไง น้ำตาลปอบ ม่วงแตกว่ะน้ำตาลไปเลยไม่บักอะ โปรดน้ำตาลเอาโหวตส้มอีกโอ้ยโปรดผิด โอ้ยไปโหวตส้มทำไมไม่โหวตน้ำตาลออกโอ้ฮีโร่เพชรเอ้ย โอ้ไปโหวตส้มอีกผมอืมเห็นผิด เห็นดอกบัวเป็นกงจักรเห็นกงจักรเป็นดอกบัวอีก สำนวนไทยก็มา ในเมื่อมันไม่เอาผมก็ เลย แต่มีปอบไงชีวิต โอเค ต้องล่อน้ำตาลก่อนน้ำตาลปอบอ่ะ เราก็เทียตัวสองตัวไปละกัน ลองปอบกินพอ มันเห็นแล้ววะมันเห็นวะ เอ้าผมหลอกส้มเหรอวะไม่ได้หลอกน้ำตาลเหรอวะ น้ำตาล สีมันก็ใกล้เคียงกันนะโอ้น้ำตาลไปไอ้ข้าวมันเห็นว่าผมปาดไง มินมินมินเร็ว โอ้ยมินอยากข้ามเฮ้ย เออน้ำตาลไปแล้วเว้ยไอ้ข้าวไม่เห็นเหรอวะไอ้ข้าวไม่น่าเห็นนะ <laughs> ไม่รู้วะ โอเคล็อกไอ้ข้าวแล้ว ไม่เป็นไรอีหนู เรากดปฏิกรณ์ไหมนะสมมติว่าถ้าไอ้ข้าวมันกินไอ้มินก็จบแล้วเกมแต่ดูจากทรงไม่น่ากินวะเสี่ยวว่ามันจะตบปุ่มเอาผมออกนี่แหละ ผมกลัวแค่นี้แหละ โอเค โปรปั๊บปั๊บปั๊บโอเคจบเกมไหมจบเกม ไม่บักมันเล่นยากนะ โอเคจบเกม อ๋อ พอพูดไม่ได้นี่มันก็แหม่เหมือนไม่มีไม้ไม่มีมือเลยแต่หลังจากลงคลิปนี้ผมคิดว่าเจมน่าจะแก้ไขเสร็จแล้วแหละ โอเคก็นั่นแหละเดี๋ยวผมจะทักไปหาเขาอีกทีแล้วกัน ก็เอาเป็นว่าสุดท้ายนี้ลาก็ต้องเร็วพอมานะพอลาไปก่อน เออพูดไม่ได้คลิปนี้ <laughs> ดูอืดๆเลย ไปแล้วทุกคนไว้เจอกัน